ข้างหลวงปู่ทิมองค์ใหญ่ท่านจะจุดธูปเทียนไหว้พระ
ก็
ปิดทองพระปิดทองหลวงปู่ทิมตามอัธยาศัย
ถือโอกาสสวัสดีนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่
ขออนุโมทนาให้บุญรักษา
กัลยาณมิตร ที่รักศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก
คุณพระคุ้มครองทุกท่านให้มีความสุข
แห่งวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองทุกท่านทุกคนนะครับ
ให้มีความเจริญ
ตอนนี้ก็ถือโอกาสนำบรรยากาศ
ให้สมมาตรและความปรารถนาโดยทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ
ในการเดินทางมาร่วมบุญในครั้งนี้นะครับ เพื่อเพื่อนพ้องน้องพี่ก็จะได้เห็นบรรยากาศนะครับว่าที่เรา
ขอเชิญชวนนะครับท่านประธาน ทองแท่งใหญ่
ท่านทั้งหลายได้ร่วมกัน
นะเรามาเป็นประธานทองแท่งเล็กแท่งใหญ่กัน
บริจาคหรือทำบุญก็ดีเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านได้ร่วมตั้งจิต
แท่งเล็กหนึ่งพัน
ตั้งจิตตั้งใจอนุโมทนาสาธุ
บาท แท่งใหญ่ สองพันบาท
นะครับกับ ในการทำบุญครั้งนี้
จะได้รับเหรียญชุด
ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงที่วัดละหารไร่แล้วนะครับเมื่อสักครู่ได้โทรประสานจาก
สร้างพระใหญ่ไปด้วย เหรียญครุฑคู่บารมีหลวงปู่ทิมและพุทธประธานองค์ใหญ่นี้
ท่านพระ มหาสุรเดชนะครับท่านเจ้าอาวาสวัด
ไม่ได้สร้างไว้การจัดจำหน่ายนะครับและพิมพ์นี้จัดสร้างเพียงครั้งเดียว
ละหารไร่นะครับ ตอนนี้ท่านกำลังฉันภัตตาหารเพลอยู่นะครับสักครู่หนึ่ง ถ้าท่านเรียบร้อยแล้วนะท่านเราก็จะได้ไปกราบนมัสการท่าน
แล้วก็เป็นวาระการเททองเท่านั้น
แล้วก็ร่วมถวายจตุปัจจัยพร้อมกันนะครับ
นะครับมิได้เป็นการจัดสร้างเพื่อเป็นการพาณิชย์หรือการจำหน่ายใดๆแจกกับประธานรองประธานและกรรมการการเททอง
ก็ถือโอกาสแจ้งข่าวนะครับสักครู่หนึ่งนะครับสักครู่หนึ่งจะ ไปกราบนมัสการท่านพร้อมกันนะครับก็ขอบุญญาบารมี นะครับของหลวงปู่ทิมนะครับอิสริโก
ฉะนั้นนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นประวัติศาสตร์
ที่เราท่านทั้งหลายได้ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ของวัดละหารไร่ท่านใดที่ได้
ได้บุญกันทั่วหน้านะครับทุกท่านทุกคนเลยนะครับ
ทำบุญเททองและได้รับไป
พลังบุญในส่วนหนึ่งนะครับเราก็จะได้ร่วม
เก็บเป็นที่ระลึก
ทำบุญ
การละครั้งหนึ่งฉันเดินทางมาวัด
บูชาพระอู่ทองนะครับ พระอู่ทองแล้วก็
ฉันได้เป็นเจ้าภาพในการเททองหล่อพระพุทธประธานองค์ใหญ่
บูรณะฐานข้างบนนะครับซึ่งตอนนี้เขากำลังบูรณะอยู่ นะครับไม่ให้เขาขึ้นไปกราบข้างบนปกติเราจะขึ้นไปกราบข้างบนได้
ฉันได้รับเหรียญคู่บารมีนี้มา
แต่วันนี้เราเราไม่ได้ไป ข้างบนนะครับก็ ส่งพลังบุญไปถึงทุกท่านทุกคนก็แล้วกันนะครับผม
อย่างน้อยก็เหรียญหลวงปู่ทิมหนึ่งองค์
โอเคนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ
ร่วมทำบุญได้ที่โต๊ะ กองอำนวยการนะตามอัธยาศัย นะครับเชิญชวนทุกท่านนะเขียนผู้คำพันนะครับร่วมบริจาคปัจจัยอีกหนึ่งพันบาท ทองเหรียญถวายเป็นทองแท่ง รับโมทนาบุญคุณอำพรคำโต นะครับพ่อทองคง จบนะครับร่วมถวาย พร้อมกับคุณ คุณมานีคงโพไทย ร่วม ปู่ย่าตายายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดี ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้ครอบครัวเรา มีความสุข ไร้ทุกข์โศกา ขอให้ครอบครัวเราตัวเรามีกิจการร้านค้าที่รุ่งเรือง ขอให้ครอบครัวเราตัวเราที่ประกอบ อาชีพเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจได้เลื่อนขั้นเลื่อน มา
ขอถวาย
ไม่ลุกไม่เยือน
ขอบารมีหลวงปู่จงมารับรู้รับทราบ
ก็ขออนุโมทนาทุกท่าน
แผ่เมตตาแผ่ไพศาลให้กับศิษยานุศิษย์หลวงปู่ทุกคน
ก็จะเป็นผู้สงสัย
สาธุสาธุ
ในลานบุญ
โตสาธุขอให้สมเด็จตามเจตนาของท่านสาธุ
สำหรับการอุทิศ
สุโตระพุทโธนมุทายัง
คำว่าการอุทิศ
สุนะโมโลมะ
หรือการให้
ขันตังกาพุทโธ
เป็นสิ่งที่ทำยากและทำให้ยาก
ทายัง สุนะโมโลมะ
ถ้าเรามองผ่านก็เหมือนทำได้ แต่ถ้าเราไม่มองผ่านก็ทำไม่ได้ เพราะสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้า คนเรา ที่จะไปถึงส่วนนั้นต้องให้ประสบความสำเร็จด้วย เป็นอานิสงส์คูณทอง ของหลวงท่าน สำเร็จทุกประการเลย
สาธุสาธุสาธุอิติสุวโตละพุทโธนะโมพุทธายะสุนะโมโลมะอุทุขังกันเตสังกาพุทโธพุทโธ
สร้าง เกิดการสร้างสิ่งที่เป็นมงคล เราสร้าง
ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ศิษยานุศิษย์
สิ่งร้ายจะต้อง
บารมีสะออนอุดรทีวีทุกท่านทุกคนสาธุด้วยทาน
ต่างๆเราสร้าง ให้คนได้กราบไหว้และบูชา
ขอได้รับพรจากหลวงปู่ทุกท่านทุกคนสาธุสาธุสาธุ
ด้วย องค์พระที่กำลังตา ทำขึ้นเข้าสู่ อีก สองพัน บาทนะครับ แล้วก็ร่วมถวายนะครับอีก หนึ่งพัน บาทโดยคุณชาญชัยตันสิงห์ราช
ครับตอนนี้ก็จะ ให้เห็นบรรยากาศนะครับในการที่เรามาร่วมทำบุญนะ
พร้อมครอบครัว ครอบครัวนี้ถวายถึงสามพัน
อวยพรน้องพี่ทุกท่านนะครับ
บาทอนุโมทนาสาธุ
เบื้องต้นก็จะมาบูชา
ให้บุญรักษาคุณพระคุ้มครอง
ดอกไม้ธูปเทียนในส่วนนี้นะครับ
ทุกคนทุกท่าน
ครับในบูชาดอกไม้ธูปเทียน
ร่วมด้วยช่วยกัน ทุกเพศทุกวัยทุกชนชั้นทุกวรรณะ
ในส่วนนี้นะครับตาม ตามกำลังศรัทธานะครับ
ทำบุญตั้งแต่หนึ่งบาทหยอดตู้เลย
เสร็จแล้วก็จะไป
แล้วกรรมก็จะมอบแผ่นทองให้เกียรติ
ตั้งจิตอธิษฐานจุดธูปเทียนอยู่บริเวณนี้นะครับ
ตามความศรัทธาของเรา เมื่อใดถวายครบหนึ่งร้อยบาทเป็นต้นไป
ก็ปิดทองหลวงปู่นะครับองค์หลวงปู่
ก็จะได้รับวัตถุมงคลเป็นที่ระลึก
ซึ่งตอนนี้ผู้คนก็มาเยอะพอสมควรนะครับ
เราก็ขออนุโมทนา ให้บุญรักษาคุณพระคุ้มครองทุกท่านให้มีความสุข ให้มีความเจริญสมความปรารถนาโดยทั่วแจ้งภายในวัด
ครับ
เป็นที่กราบไหว้ของเราสาธุชนทุกท่านที่มาวัด
ก็เป็นบรรยากาศนะครับให้ชมโดยทั่วไปนะครับ
เสมือนหลวงปู่ทิมองค์ใหญ่ ท่านลองคิดตาม
โน่นเลยนะครับหลวงปู่เรา
เขามีทั้งองค์แรก
นะซึ่งตอนนี้ก็กำลังบูรณะฐานอยู่ทำฐานกันอยู่นะครับที่เริ่มชำรุดนะครับเพื่อน
ที่อยู่บนวัด องค์สำคัญที่อยู่ในวิหาร ที่อยู่ในศาลาริมทางนุรัต
ๆนะนะครับองค์ใหญ่นะครับ ขอเมตตาจากหลวงปู่นะครับได้โปรดประทานเมตตา
คิดดูว่า สาธุชนที่มาวัดส่วนใหญ่
กับศิษยานุศิษย์ ทุกท่านทุกคนนะครับ
ชอบมากราบไหว้หลวงปู่ทิมองค์ใหญ่ที่สร้างภายหลังที่สุด
ในช่องสอนอุดรทีวีช่องเล็กๆแห่งนี้นะครับก็ขอให้ได้บุญกันทั่วหน้าทุกท่านทุกคนนะครับ
องค์นี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อย
วันนี้อากาศดีมากครับเย็นสบายนะครับ
ห้าสิบห้า ถ้าเปรียบกับองค์ในวิหารหลวงปู่ทิมสร้างเมื่อปี
ผู้คนก็ทยอยเข้ามา
สองพันห้าร้อยสิบแปด
พอสมควรนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก
เห็นไหม องค์เก่าอยู่ในวิหารแต่องค์ใหม่
สิบเอ็ด นาฬิกานะครับสิบเอ็ดนาฬิกา
องค์ใหญ่ที่สุด อยู่กลางแจ้งเด่นสง่าที่สุดคือปี
หลวงพ่อเจ้าอาวาสกำลังฉันภัตตาหารอยู่
สองพันห้าร้อยสิบห้า
นะครับ แต่ก็ให้เพื่อนได้ชมบรรยากาศทั่วไปนะครับ
ที่เราสาธุชนทุกท่านสนใจมากราบไหว้
เมื่อสักครู่ก็ ได้ไปพบปะกับ
ไม่ได้มองว่าองค์ไหนเก่าหรือใหม่
กัลยาณมิตร พูดคุยกัน
ถือว่าเป็นหลวงปู่ทิมอิสริโก
ก็เดินทางมา ด้วยความ
เป็นพระบูรพาจารย์เป็นบรรพบุรุษ
ศรัทธาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับกับหลวงปู่ครับ และนอกจากนี้เราจึงจะได้สร้าง
แห่งชาวละหารไร่องค์ไหนเราก็กราบไหว้และองค์นี้เป็นที่เด่นสง่าภายในวัด
พระอู่ทองพระ พระพุทธสุวรรณพันนวิจิตรด้วยนะครับ
เชียกเช่นพระพุทธประธานองค์ใหญ่ที่สุดของวัดละหารไร่
หลวงพ่ออู่ทอง องค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่ซึ่งจะมีการเททองอยู่หลายวาระด้วยกัน
ที่เรากำลังทำบุญเททอง
ซึ่งวันที่หก มีนาคมที่ผ่านมาก็เป็นการเททอง
ที่เรากำลังเป็นผู้ให้ทองเหลืองแก่วัดด้วยการบริจาคทรัพย์ปัจจัย
ในครั้งที่สองนะครับก็จะมีอยู่ประมาณสักสิบครั้งนะครับผม ทุกเดือนเลยนะครับ ก็สามารถไปดูรายละเอียดใน
ในการข้างหน้าสามปีขึ้นไป
เพจของทางวัดละหารไร่ได้นะครับผม
นะครับเชื่อว่า
นี่นะครับผมขอบารมีหลวงปู่นะปกปักรักษาคุ้มครองดูแล
ผมคนเชื่อแน่นอน ว่าพระพุทธประธานองค์ใหญ่องค์นี้
ทุกท่านทุกคนนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดให้สำเร็จสำเร็จ
เราชาวพุทธจะหลั่งไหลไปไหว้กราบไหว้ที่นั่น
จงทุกประการนะครับ เดี๋ยวจะมีบรรยากาศในช่วงที่เราไป
ถือว่าเป็นที่โดดเด่นและสำคัญอีกหนึ่งที่
ขอพรนะขอเมตตาจาก หลวงพ่อเจ้าอาวาสอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ฉะนั้นการที่เราได้เสียสละทรัพย์ปัจจัย
โอเคนะครับ
มอบ
อ๋ออ๋อ
โอเคเอาเหรียญหยดน้ำให้ผมสักสิบห้าเหรียญหยดน้ำออกมา
ครับก็คณะ ศิษย์ศรัทธา บารมีหลวงปู่ทิมอิสิริโก ทุกท่านทุกคนนะวันนี้ก็ที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วม บริจาคจตุปัจจัยตามกำลังศรัทธาเรา ผ่านตัวแทน สะออนอุดรทีวีวันนี้ก็ได้มาทำหน้าที่แล้วก็ เอาบุญ มาส่งถึงทุกท่านก็ขอให้ทุกท่านได้ตั้งจิตอธิษฐาน ในการร่วมบุญในครั้งนี้ ทุกท่านทุกคนนะครับซึ่งในโอกาสต่อไปก็คงจะมีบรรยากาศ อย่างนี้อีกนะครับ ในวันนี้เราจะได้ร่วมถวายจตุปัจจัย ซึ่ง ได้รับเมตตาจากท่านเจ้าอาวาสท่านพระมหาสุรเดชแต่ตอนนี้ท่านมีภารกิจ ติดกิจนิมนต์นะครับก็ได้มีตัวแทน ก็คือ หลวงพี่นะครับพระอาจารย์ได้มารับมอบจากคณะเราก็ขอให้ทุกท่านได้ รับบุญส่วนนี้กันทั่วหน้านะครับ เราก็จะถวายพร้อมกันนะครับใน จำนวน สองหมื่นบาทนะครับแล้วก็มีหลายคนต่อยอดมาด้วยนะครับก็ขอให้ได้บุญกัน ทั่วหน้านะครับจากนั้นก็จะได้ ให้ท่านพระอาจารย์ได้เมตตาให้พรกับคณะศิษยานุศิษย์ ในช่องสะออนอุดรทีวีเป็น ลำดับต่อไป อ่ะพวกเรา ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิจตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัย ในการบูชา แด่องค์หลวงปู่ทิม พร้อมกับการสร้างพระอู่ทอง ตลอดการบูรณะในวัดละหารไร่แห่งนี้ ขอท่านพระสงฆ์จงรับ จตุปัจจัย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ในนามของครอบครัวอุทัยพรหม ในนามของช่องสะออนอุดรทีวี ศิษยานุศิษย์ศิษย์ศรัทธาบารมีหลวงปู่ทิมทุกคน ขอพระสงฆ์จงรับ เพื่อความสุขเพื่อความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ โมทนาสาธุนะ เดี๋ยวโยมลงไปหยิบที่กรวดน้ำตรงเนี้ย ลงไปบันไดจะมีที่กรวดน้ำอยู่โยมไปหยิบที่กรวดน้ำมาแล้วเดี๋ยวจะ จะทาให้พรนะจะกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้ผู้ที่มีพระคุณ
พอดีเป็นเป็น ผมเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองเขียนพลคำ อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี ก็เป็นตัวแทนคณะสายบุญ ที่ร่วมด้วยช่วยกัน ทำบุญให้กับหลวงปู่ใหญ่ปู่ทิมครับแล้วก็วัดละหารไร่เรา
ก็วัดเราก็ เรา ตอนนี้ก็ม
ครับ
ี การสร้างหลวงพ่ออูเงินอูทององค์ใหญ่เราก็จะรอทุกเดือน
ครับ
เดือนละหนึ่งครั้ง ครั้งละสามชิ้น
ครับ
อ่าเราก็จะรอทั้งสิ้นสองปี
ครับผม
เราก็จะเอาจตุปัจจัยส่วนนี้แหละไปรวมสมทบทุน
สาธุสาธุ
อ่าหล่อพระอูเงินอูทอง เราแล้วเสร็จอ่ะที่อาจารย์พระมหาท่านกำหนดไว้แล้วเสร็จอ่ะจะประมาณภายในสามปี
ครับ
อ่าเราจะหล่อสองปีแล้วก็ประกอบกับสร้างฐานอ่ะหนึ่งปี พอเสร็จแล้วเราก็จะประดิษฐานไว้ฝั่งนู้นนั่นนะโยมข้ามคลองไปแล้วจะมี อ่าที่ ที่เราที่เราจะไว้
ขอรับผม
หลวงพ่ออูเงินอูทอง ตรงข้างหลวงพ่ออูเงินอูทองเนี่ยเราจะมี เขาเรียกว่าหอสมุดพระเทพ
ครับผม
เป็นดำริของหลวงพ่อเชยที่จะสร้างหอสมุด
ครับผม
พระอาจารย์มหาสุรเดชก็ สารงานต่อให้แล้วเสร็จ ก็ต่อไปก็เดี๋ยวเตรียมกรวดน้ำรับพรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะ
ทุกท่านทุกท่านนะครับ
ยะ ถาวาริวหาปุราภาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัต วันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวา ทนาสีทิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลังโมทนาสาธุ อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเหรียญหยดน้ำเป็นเหรียญหลวงปู่ทิม ก็จะให้โยมเป็นที่ระลึก เป็นเหรียญกฐิน ปีหกสาม เป็นที่ระลึกนะ
สองมา
โมทนาสาธุนะ
ครับผมก็คงจะพบกันในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนนะครับตามสอนดอททีวีเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ ขอบพระคุณครับ สาธุทุกท่านทุกคนครับผม